น้องเต่า น้องเต่ามาเดินอะไรตรงนี้อ่าเดี๋ยวรถเหยียบเอาไงดีอะ เราจะจับเต่ายังไงดีอะอยู่ตรงล้อรถพอดีเลยอะ เอาไงดีอะ น้องคะ เอาเต่าออกให้หน่อยดิ เต่า อยู่ตรงล้อรถเต่า ใช่กลัวคนเหยียบอะ เนี่ยจับไม่เป็นอะพี่จับไม่เป็น
อะไรวะ
เต่าเต่า
กลัวเจ้าของรถมาเหยียบเอาไปปล่อยตรงไหนได้มั้งขอถ่ายหน่อย
เฮ้ยเต่ามาจากไหนอะ
เออปล่อยลงก็ได้พี่ถ่ายรูปไหมพี่
ปล่อยตรง
ไม่ต้องไปปล่อยพี่
จับแล้วมันจะกัดไหม
ไม่กัดพี่
อ่ะขอ นี่จ้าเราจะเอาน้องไปปล่อยปล่อยตรงไหน
ปล่อยตรงไหนแถวนี้ก็ได้พี่
ต้องตรงน้ำไหม
ใช่แถวนี้
แล้วอันเอาไหมแล้วอันเอาไปเลี้ยงไหม
ผมผมไม่น่าเลี้ยงได้นะพี่
แกปล่อยตรงตรงหญ้าได้ไหม ฮะ
ไปแถวนี้ก็ได้พี่
เออมันมีน้ำเฮ้ยน้อง ว้าย น้องหล่นน้ำไปแล้ว ได้อยู่เนาะ เราก็ทักไปหาไลอันเว้ยทุกคนแล้วนางบอกว่าน่ารักแต่พอตอนหลังบอกว่าไม่น่ารักเหมือนเต่าเราบอกว่าน้องเต่าเหมือนคางคก เหมือนตรงไหน